ผมจะรีวิวผลมังกร ผมจะใช้ skill วันนี้จะรีวิวผลมังกร ติดตามคลิปหน้าด้วยครับ เริ่มช่วงรีวิวครับ นี่คือมอนที่เราจะตีกัน มันมีดาบบิเซนโต บิเซนโตที่เป็นดาบเป็นสีจักรพรรดิมันได้แย่งไป ได้พวกกากๆแบบเนี้ย ฉันไม่เอาด้วย skill Z เป็นอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออก โอ้ชาร์จลำแสงแล้วก็ยิงปิ้ว ก็ผมไม่ได้อัพผมนะ ดู stat ของผม ผม อัพหมัดตันเลือดตันแล้วก็ ดาบ704แล้วก็ผมจะมารีวิวผลมังกร skill Z กินปากเน่า กินปากไง ปิ้ว โคตรแรง skill X ก็คือ จับคอใช่ไหมล่ะจับคอ จับคอแล้วก็ไป skill C ก็ คือ skill C ไม่ใช่นะ skill C ลำแสงใช่ไหมลำแสงไปรัวๆ ดูให้ชัดๆโคตรโหดเลย ถ้านี่คือรหัสที่ผมรีวิวเมื่อวาน เดี๋ยวผมจะรีวิวตอนมืดอีก เดี๋ยว ผมลองใช้ skill C ใหม่มองไม่ชัด โคตรโหด เลย โอ้โหมันก็โหดไม่แพ้กัน โคตรโหด skill Z บุ้มเดี๋ยวผมจะ รีวิวอีกผลหนึ่งเอ๊ะไม่ใช่ผลดิ หมัดดิเดี๋ยวไป เกาะนั่นก่อน เป็นหมัด SUPERHUMAN ผมฟาร์มเหนื่อยมากดู ไม่ใช่จะฟาร์มไปหมัด SUPERHUMAN ต่อ นะครับ ผมจะไม่ตัดนะ เพราะผมตัดไม่เป็น เสียดายมาก ผมเป็นเผ่า อะไรก็ไม่รู้ลืม แต่นี่เป็นอะไร ผมซื้อเรือแล้วนะ ไปเลย ฮู้ฮู้ฮู้ เดี๋ยว เกาะมันอยู่ไหนอ๋อนั่นไง นี่อ่ะ เกาะมา เดี๋ยวยากมาก ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมใช้ มังกรไปแล้วกันอ๋ออีก skill หนึ่ง skill F บิน บิน โคตรโหดเลยบิน แต่ผมเลือกสีแดงนะ ผมมังกรผมก็ไม่ค่อยแรงผมว่าอมผลสูนะ ก็ตามใจผม ผมจะไปเรียวหมัดละ ใช่ผมจะไปเรียวหมัด SUPERHUMAN เดี๋ยว รีวิวหมัด SUPERHUMAN กับ หมัดกรงเล็บมังกร ใช่ แล้วคลิปหน้าก็ทำหมัด กระเตมนุษย์เงือกวีสองรีวิวกับ มนุษย์เงือกวีสองกระเตมนุษย์เงือกวีสอง แล้วก็พรุ่งนี้รีวิวบน แมกมาตื่น นะครับ แต่ไปช้ามากทำไมมันช้าอย่างนี้เนี่ย โคตรโคตรจะช้าเลย ทำไมมันช้าวะ ก็ช้าปกตินั่นแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะรีวิว All Star Tower Defense นะครับ ช่วยติดตามผมด้วยจะได้มีกำลังใจ ทำซุปเปอร์ฮิมซุปเปอร์วีสองเอ๊ะซุปเปอร์มนุษย์เงือกวีสอง นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเอามา SUPERHUMAN รีวิวมา SUPERHUMAN นะครับ ที่ผมไม่ เล่นโทรศัพท์เพราะผมอัพคลิปในคอมไม่เป็นก็เลยต้องเล่นโทรศัพท์ นะครับ ขี้เกียจทำในคอมจริงก็เป็นนั่นแหละ เริ่มรีวิวหมัด SUPERHUMAN ก่อน หมัด SUPERHUMAN ไม่มี V2 นะ โอ้นอกเลย เกม bug เกมก็ bug อย่างนี้ ผมก็ชอบ Blox Fruits นะ แต่ผมไม่ได้ชอบ map นึงก็คือ map ชินโดไล เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะรีวิว All Star Defense damage 10,000 นะครับ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวละ เมื่อกี้บั๊ก อ่ะ เว้ย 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 โดนคนเกรียน เห็นไหม คนเกรียนเลย โดนคนเกรียนเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวตรงนี้ก็ได้ สกิล Z อ๋อ ใช่ แต่เดี๋ยวผมจะรีวิวดาบนั้นด้วย แชงคูด V2 สกิล Z ปิ้ว อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวลองดูใหม่อีกที ตึดดิด โอ้โห มันชาร์จนานอย่างนี้ อ๋อ นานสิละ นี่ไง ผมเป็นใจเกเรที่มันช่วยไม่ได้เลยแกละ แกหุบปากเลย สกิล X สกิล F แบบเนี้ย เออ สกิล Z เป็นเนี่ย ก็โหดนะ เดี๋ยวตอนเย็นผมจะอัพคลิป All Star Defense จะรีวิวตัวสกิล C ก็คือแบบนี้ โคตรโหด สกิล X แบบนี้ โคตรโหด ช่วงรีวิวช่วงผลสายฟ้า แต่สกิล V ผมทำผลสายฟ้าตื่นแล้วก็จริง แต่เก็บ mastery ไม่ครบอ่ะ ค่อยตอนพรุ่งนี้แล้วกัน เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวผมจะอัพ All Star อีกนะครับ สกิล Z ตื่น เดี๋ยวผมจะรีวิวอันนี้ครั้งเดียวแล้วก็จะจบคลิปละ คนเดียว สกิล Z มันเป็นมังกรสายฟ้า ปิ้ว โอ้โห โคตรแรง ไม่ มันไม่แรงเลย หน้าแม่มันจะขี้เลยเนาะ ลองดูอีกครั้ง เป็นมังกรจริงๆครับ งูซัดสายฟ้าแล้วก็ปิ้ว เออ อ๋อ ใช่ มันตีพวกเราไม่เข้านี่หว่า สกิล X ปิ้ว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  ทำไมมัน สกิล C เดี๋ยวสกิล V ผมรีวิวพรุ่งนี้ นี่สกิล F ปิ้วปิ้ว แล้วก็สกิล C อะไรก็ไม่รู้ แต่มันจะเป็นแบบเนี้ย มันเป็นสายฟ้าด้วย เดี๋ยวแป๊บนึง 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 ลองดูสกิลใหม่แล้วกัน เมื่อกี้เห็นไม่ค่อยชัด ปุ๊บ ปุ้ม เดี๋ยวขอลองใหม่ครับ เดี๋ยวขอรีเซ็ต ไม่เอา ไม่อยากรีเซ็ตดีกว่า แต่มันยอมรับไม่ได้ ไอ้หมอนี่มันถือดาบสีจักรพรรดิเลยนะเว้ย มันยอมรับไม่ได้ ดูสิ ปุ๊บ โอ้โห โคตรเท่ ขอจบคลิปภายแค่นี้แหละ เดี๋ยวคลิปหน้าตอนเย็นเดี๋ยวผมจะทำเรื่อง All Star Defense บ๊ายบาย